อันประเสริฐที่ขอแล้วได้ผลจริง คือตัวเราเอง ต่อให้คุณไปขอพรจากพระหรือรูปปั้นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย ก็ไม่ขลังเท่าสัจจะที่ตั้งใจไว้กับตัวเอง ว่าเราจะเปลี่ยนแปลงความคิดและพฤติกรรมตัวเอง เราจะไม่เบียดเบียนหรือนินทาว่าร้ายใคร ผลที่ได้รับคือ มีคนรักใคร่มากกว่าคนเกลียด เราจะกินอาหารอย่างมีสติ ไม่ตามใจปาก ผลที่ได้รับคือ สุขภาพร่างกายแข็งแรง มีโรคน้อยลง เราจะไม่จ่ายเงินฟุ้งเฟ้อ สุรุ่ยสุร่ายเกินความจำเป็น ผลที่ได้รับคือ ไม่มีหนี้ มีเงินเหลือเก็บมากขึ้น เราจะเป็นผู้ให้ด้วยความเมตตาสงสาร โดยไม่หวังผลว่าต้องทำกับพระเหมือนต้องการซื้อบุญ แต่ให้เพราะอยากจะช่วยกับผู้ที่ลำบาก ผลที่ได้รับคือ มีคนรักใคร่เอ็นดู เมื่อเวลาเราเดือดร้อน